พรุ่งนี้เรามีถ่ายแบบกันนะ
อ้าวบอกทำไมอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เราบอกก็ได้อะ
มันต้องเป็นความลับเหรอ
มันก็ไม่สบายดิ
มันไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราในโลกเนี้ย
เพราะว่าจริงๆมันไม่เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่พี่เถียงผมแล้วผมบอกว่ารูปที่พี่ลงอ่ะมัน EP 5พี่ก็บอกว่า EP 4แล้วก็ลง
เข้าใจคำว่า ไม่แคร์ปะ
เออ
<laughs> ล้อเล่นเข้าใจผิด
ปากแจ๋วเราอะปากแจ๋ว
เอาผิดเว้ย
มีคนบอกว่าเราหน้าคล้ายๆกันเป็นญาติกันใช่ไหม
เป็นพี่ชายกับน้องสาว
โกงอายุหลายปีเหมือนกันนะ
ใครหน้าแก่กว่ากันระหว่างออมกับลี
ถามนี้มันก็เป็นผมอยู่แล้วล่ะ
ดูดิลีเต็มเลยลีลีลี
นี่ไงมีคนบอกชอบหน้าพี่ออมมากชอบหน้าม้า
เนี่ยค่ะ
ไอ้นี่ป้าตัวที่ทำให้ไม่คอนอ่ะ
สามารถไปตัด ช่วย <laughs> คอน มันคอน แค่มันปัดไป
ไม่คอน
โอ้ยดูไม่เป็นมืออาชีพเลยอย่ามาแชร์กันนะ
ว่าแต่พี่เล่นเก่งเรื่องนี้ผมยอมรับว่าพี่เก่งมาก
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าลี
อืม
<laughs> ทำไมต้องอึ้งอ่ะ
อืม ชมมั่งดิชมแต่พี่ออมอะไรวะ
นี่ไงบอกว่า ลี ปากแจ๋ว
นั่นไม่ใช่คำชม
นี่ตอนนี้มันเป็นตอนอะไรหรอไหนลองแบบ spoil นิดนึงได้ปะ
ตอนห้า
มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร แบบ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ตัวละคร ไม่ตัวละครมันเดินทางไปถึงไหน อย่างเงี้ย
นี่คือหลอกถามไหมเนี่ยจำไม่ได้เองไหมเนี่ย
<laughs> ใช่จะให้อธิบายแฟนคลับเธอไงว่าเอ้ยติดตามชมนิดนึง แต่จำได้ว่า
ก็ถ้าจาก
ตอน EP 4ตอนท้ายก็คือมุกลินเดินไปที่
อืม
ดาดฟ้า กำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง
เราเห็นเขาใช้ขาสั้นๆของเขาเดินขึ้นขอบ
แหมก็คนขายาว ค่ะ
<laughs>
มากเฮ้ย อย่าให้แชร์นะว่าดีใจขนาดไหนที่ได้ฉันเป็นนางเอกอะ เพราะความเตี้ยของฉันเอง
ก็ ดีใจมาก รู้สึกได้ถึงความเหมาะสมกันของเรา
เพราะส่วน เรา ฮะ
รู้สึกได้ถึงความเหมาะสมกันของคู่เรามาก
หมายถึงความสูงอะเหรอ เรื่อย ร้อนเงิน
เออวันนี้ไปซื้อต้นไม้อะไรมา
ไปซื้อต้นส้ม เคยเห็นต้นส้มที่เป็นแบบลูกแบบจิ๋วๆป่ะ แล้วแบบเป็น
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดไปซื้อมาสองต้น แล้วเอามาไว้ตรงหน้าบ้าน หุ้นขึ้นแบบ
แล้ว
รด หมอบอกว่า โอ้ยดีมากเลยวันเนี้ยตลาดปิดดีมากเลย เอาบ้างไหม
แต่ผมก็เห็นว่าตลาดหุ้นมันก็ขึ้นทั้งประเทศนะวันเนี้ยไม่น่าจะเกี่ยวกับต้นส้มพี่หรอก
แต่ทุกวันมันไม่เป็นอย่างนี้ไงพอวันนี้เอาต้นส้มมาก็คือแบบพุ่งพรวด น้ำมันก็ขึ้นด้วย
หรอ เอามาเม็ดนึงดิ
เออเดี๋ยวเอาไปให้ ทำตัวดีๆดิ
ของ
ดูแลดีๆดูแลรุ่นพี่ดีๆเวลารุ่นพี่อยู่ที่กองอ่ะ ดูแลใส่ใจปฏิบัติพัดวีอย่างเงี้ยทำเป็นไหม
ผมดูแลพี่ โอ้ย โอ้ย
อ้างต้องปิดเปิดให้หน่อยดิ ไปเปิดช่อง24
เนี่ยโอ้โหละครอยู่ช่อง25เปิดช่อง24คืออะไรวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงแม่ไหม
แม่บอกว่าอะไร
ตายสูงมาก ดังคืออะไรวะ ไหนร้องเพลงประกอบละครให้ฟังหน่อยสิแฟนคลับเขาเรียกร้องมาเนี่ย
ไม่เอาหรอก
ร้องไม่ได้ดิจูนเยอะ
แต่ โอ้โห เขาลองไม่จูนจ้ะ โอ้โห
เปล่าไม่เชื่อจูนเยอะชิบหาย
ไม่จูนจ้ะ
แล้วก็ดูไปด้วย
อยู่กันทั้งบ้านเลย
ไม่เป็นไรนี่ก็อยู่ทั้งบ้าน คิมโดนด่าเละแน่พูดเลย ทำให้มุกลินเสียใจ
คิมก็เสียใจ
แต่คิมมันแบบเหมือนเล่นบทกวนตีนได้แบบถึงมากเลยนะทุกคนชมบอกว่าหน้าตามกวนตีนมากเลยอะอย่างเงี้ย
เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้เขาอาจจะ เป็นธรรมชาติของเขาก็ได้
แสดงว่าเป็นธรรมชาติคน
พี่ด่าผมเลยดีกว่าพี่มาต่อยกับผมเลยดีกว่าพรุ่งนี้เอาไหม
ช่างเหอะ ระวังนะระวังไม่มีนางเอกเล่นด้วยนะ
ไม่ขอร้องไม่มีเพื่อนคบแล้ว
ทุกคนช่วยมาเป็นเพื่อนลีหน่อยได้ไหมลีไม่ค่อยมีเพื่อนเลย เนี่ยร้องใครเลยร้องได้ไงวะเสียงก็สูงก็เท่เลยอะ
เขาเรียกว่าเทคนิคการหลบเสียง
ดี หรือเป็นอะไรวะ เลยต้องเสียใจ
เอ้ยเอ้ยหัดร้อง
รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจแค่เท่านั้น แค่อยากรักใครสัก
เอ้ยเงียบก่อนเดี๋ยวว่าดูอยู่อะ
เร็ว
แม่ดูอยู่
อะไร
เท่าไหร่อ่ะแม่
พระเอกเตี้ยชิบหาย
เฮ้ย นางเอกก็ใช่ย่อย
อ่ะต่อไปคนดูจะได้เห็น react ในการดูของเรา
เอ้ย
หรือเราควรจะให้เขาไปดู
นั่นเด็ก เราทำไงดีอะ
อ่ะให้ดูด้วยกันตอนหนึ่งเนาะดูด้วยกันตอนหนึ่ง แล้วก็แยกย้ายกันไป
เออเขาเรียกว่า หนึ่งโฆษณาอย่างเงี้ยเหรอ
เออหนึ่งโฆษณา
เฮ้ยมันพร้อมกันไหมเนี่ย ของพี่ของผมพี่กำลัง ปีนอะ
ยัง นี่กำลังเดินเข้ามา
ลอง ผม spoil ไปแล้วเหรอ
เตี้ยนางเอกเตี้ยชิบหายเลย
นี่นี่ว่าแต่พระเอกนี่ นุกอันดังเพี้ยเจ็บทุกรอบเลย
เตี้ยแฉดิ
ต้องแบบกระทบนิดนึงเลย
ใช่ต้องแบบนิดนึงแบบให้โดนแบบชนนิดนึง
ไส้ส่วนตัวละ
ฮะจบแล้วเหรอซีนนั้นที่เราถ่าย นานมากอะ
ไม่มันนานเพราะตรงนั้นเขาเปิดเพลงรถบัมป์
ที่มีเพลงรถบัมได้ป่ะรถแบบตึงตึงเออแบบดังๆอ่ะ แบบแนวแนวแบบ
อืม
EDM อ่ะ แล้วนี่ก็คือต้องดราม่าร้องไห้แล้วก็แบบ แล้วก็มี EDM เป็นแบบ soundtrack อ่ะคือแบบโอ้ยจะว่าตาย
แต่ต้องยอมรับนะว่าพี่เก่งจริงสมาธิพี่ดีมาก
แน่นอนขอบคุณครับลี
แล้วเขาพูดแล้วเขาทำตาโตยังไงวะพี่ลองทำดิ
เบิ่งตาได้แค่นี้ ไม่ได้อ่ะ
ไหนลองไว้หน้ามาแบบพี่แกนดิ
ต้องมัดครึ่งหัว
ไม่ได้ไม่ได้บาร์โค้ดมันไม่เป๊ะอะ
บาร์โค้ดไม่เป๊ะจริงๆต้องเป็นบาร์โค้ดแกนอ่ะ แกนเขาบาง มาก
หน้าหม้อนี่ด่าใครวะ
วันปิดกล้องมีเซอร์ไพรส์นะรู้ป่ะ
สไปใคร
เซอร์ไพรส์หนูไง
จิ้งจกเหรอ จิ้งจกเหรอ อะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่ไป
ไม่ไปได้ไงไม่มีละครฉายเว้ย เฮ้ยเราดูไม่พร้อมกันอ่ะเรายังไม่ถึงคอเลย
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมีฉากเขาไว้ตบกันมา
คิมหันแม่งโคตรเท่เลย
เฮีย ต้องให้คนอื่นพูดเว้ย
ออมสุชายังชมตัวเองได้เลย
ตอนไหน แค่รับคำชม
บ่อยครั้ง
ไม่ชมเองรับคำชมโอ้โหผมไม่คอนสุดๆ ไม่มืออาชีพเลย
ใคร
ดูผม โอ้ดู ผมสั้นเท่าฉลามเลย
ทำไมต้องดึงหลานผมไปเกี่ยวด้วยวะ
<laughs> ผมสั้นแล้วหน้าเหมือนฉลามอ่ะ แน่จับมือ ไปดิไปเลย แหมดูแบบเป็นผู้ชมนะแบบเชียร์
เอ้ยมุกลินผมไม่คอนอ่ะ
ไหน
เดี๋ยว พักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่ามุกลินผมไม่คอน
คอนเฟย
ทำไมคนดูมันหายไปเรื่อยๆวะ เพราะว่าเขาบางคนเขาดูในโทรศัพท์ไงพี่ออม
แล้ว
เขาก็เลยออกจากไลฟ์เราไปนั่งดูไง
อ๋อไปเราไปนั่งดูบ้าง
ตกใจอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่รู้ไง
มีคนบอกว่าล่าสุดนักแสดงตีกันเรื่องผมไปคอน
<laughs> ผมใครไม่คอนคะให้โหวต กด1ลีกด2ออม โอเค
มีคนบอกว่า พี่ลีแอบมองพี่ออมตลอดเลย
จบ เพราะว่าพี่ออมสวย
ไม่ใช่เพราะว่าหน้าจอมันอยู่ข้างหน้าผม
แปลว่าไม่สวย
เออสวย
แค่นั้นอะ
มันต้องให้คนอื่นชม
อะไร ของเรา
จริงไหมเนี่ย
เออเรามาจอยไง เราก็เลยไม่ได้เห็นข้อความของเธอ
โหนี่ทุกคนเขาบอกผมพูดหมดเลย
เซหน่อยเซโฮลาหน่อยเป็น โฮลา โฮลา โฮลาเร็ว
อะไรอะ
โฮลา
โอล่า โอลา
โฮลา โฮลา
โคล่าคืออะไร
โอ้ยทักทายภาษาสเปนิช
อ๋อมันโอลาไม่ใช่เหรอโอลาอะไรสักอย่างวะ
H
HOLA ปะ ไปเราไปให้ทุกคนไปนั่งดูกันดีกว่า
เออ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน
แยกย้าย
Twitter
ใช่ พอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วเดี๋ยวดูว่าเออว่างๆเผื่อนักแสดงคนอื่นแบบว่าอยากมาไลฟ์กับเรา week หน้า เราก็จะมาเจอกันอีกก่อนดูละครแบบนี้ดีไหม
ต้องถามก่อนว่าเราสองคนมีใครครบหรือเปล่า
อย่าเอาเราไปรวมด้วยดิ คนรักเราเยอะอยู่นะ ในวงการเนี่ย
ช่วยช่วยเป็นเพื่อนหน่อย
คนรักเราเยอะอยู่นะอย่าเอาเราไปรวม โอ้ยคนรักลีก็เยอะ ในกองทุกคนแบบเอ็นดูค่ะ อันนี้ต้องบอก เขายิ้มไง เออ bye bye ค่ะทุกคน bye bye
บ๊ายบาย เจอกันในทวิตเตอร์จ้า บ๊ายบาย